แมนยูวนมา loop เดิมอีกแล้วครับ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับสำหรับ รูเบนอโมริมนะครับโอ้โหบรูโน่ก็พลาดจุดโทษ วันนี้ทางด้านของเซสโก้ยิงได้ครับ แต่สู้เบรนท์ฟอร์ดไม่ได้จริงๆวันนี้นะครับ ที่ Gtech Stadium ครับโอ้โหทางเบรนท์ฟอร์ดครับขย่มใหญ่ใส่แมนยู3-1โอ้ ยากนะครับสถานการณ์กดดันหนักแล้วก็ loop เดิมๆนะครับสำหรับรูเบนอโมริมนะครับ แมนยูครับต้องพบกับความผิดหวังอีกแล้วครับหลังจากโดนอิกอร์เตียโก้ครับซัดเบิลทำให้เบรนท์ฟอร์ดนำห่างก่อนที่เซสโก้จะยิงตุงแรกให้ตัวเองพาทีมตีไข่แตกไล่มา แล้วบรูโน่ ฟ r นันเดสเนี่ยมีโอกาสจะยิงจุดโทษนะครับก็ถือว่าไปยิงพลาดอีกฮะ ได้จุดโทษแต่ดันไปยิงพลาดครับไปติดเซฟของลูกหมีเคเลเฮอร์นะครับ และสุดท้ายครับมาโดนตอกฝาโลงเองครับ เจ็บแสบคันๆเลยแมนยูแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ด3-1เป็นความพ่ายแพ้นัดที่3ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลใหม่นี้ครับ ไปต่อยากมากๆนะโอ้โห เบรนท์ฟอร์ดครับปรับแนวรับเป็น back four ครับโดย drop พินน็อกแล้วส่งทางด้านของฮิกกี้เนี่ยมาเล่นแบ็กซ้าย แล้วก็ส่งแนวรุกยังให้ทางด้านของออตาร่านะออกสตาร์ตัวจริงด้วยครับส่วนทางแมนยูเนี่ย ก็มีดาโล comeback ลงวิงแบ็กขวาแทนมัสราวีที่เจ็บแล้วก็อูกาเต้คุมกลางแทนกาเซเมโร่ส่วนแนวรุกเนี่ยคุนย่าเป็นตัวจริงโดยที่อามัดไม่มีชื่อเพราะ ตัวในครอบครัวเพราะคนในครอบครัวเสียชีวิตนะครับสำหรับอามัดเนาะ เริ่มเกมมาได้ไม่นานครับกลายเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับออกนำก่อนจากไคโยเด้นะเบียดคุนย่าแย่งบอลได้จากหน้าเขตโทษตัวเองแล้วเฮเดอร์สันเนี่ยก็เก็บบอลมาเนาะก่อนโยนยาวขึ้นหน้าครับเจียโก้หลุดไปแต่งบอลเนี่ยไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับก็แต่งบอลกับหัวเข้าเขตโทษซัดบอลชนแถวแถวสามเหลี่ยมครับเข้าประตูผู้ตัดสินต้องรอ VR เช็คภาพช้านะครับจังหวะนั้นก็ไคโยเด้เบียดคุนย่าเป็นฟาวล์หรือเปล่าเพราะถูกชนจากด้านหลังผู้ตัดสินไม่ได้ให้อะไรครับเบรนท์ฟอร์ดก็ออกนำ1-0และแมนยูเนี่ยโอ้โหตอบโต้ลุ้นประตูตีเสมอจากบรูโน่จ่ายให้คุนย่าโฉบมารับบอลหน้าเขตโทษโดนตามเบียดแต่ยังยิงได้นะครับส่งบอลเนี่ยออกเสาสองไป วิดจะมีประตูเพิ่มให้กับเบรนท์ฟอร์ดครับในจังหวะเตะมุมทางซ้ายเปิดไปเสาไกลมีตัวชงกลับมาหน้าปากประตูให้กับฟานเดนเบิร์กมงแต่โดนใบยินดีเนี่ยปัดแบบบุดวิดเลยจากนั้นเบรนท์ฟอร์ดบุกต่อครับก่อนที่เรซันจะเปิดจากขวาเข้าไปในเขตโทษจบด้วยจากนั้นคอลลินส์มงโดนเซฟอีกนะครับ แล้วพอพึ่งน้อยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบุกต่อจนกลายเป็นประตูทิ้งห่างเลยกับจังหวะที่ใช้บอลยาวขึ้นหน้าอีกครั้งครับเตียโก้พักอกต่อให้ชาเดอร์นะครับเข้าเขตโทษทางซ้ายหักมาหน้าปากประตูใบยินดีปัดได้ครับเด้งมาหาเตียโก้ยิงไปติดเซฟแต่บอลยังปลิ้นเข้าประตูกลายเป็น2-0 หนักเลยนะแมนยูครับต้องออกแรงเยอะเลยเพื่อทวงประตูคืนกลับมาก่อนจะได้ลองจากเซสโก้ครับก็รับบอลหน้าเขตโทษแล้วขอลองยิงไกลนะแต่ก็รับไม่ยากสำหรับเคเลเฮอร์ จากนั้นแมนยูครับบุกกลับมาและทวงประตูคืนได้ครับเริ่มต้นจากอูกาเต้ครับพาบอลลุยมาก่อนจ่ายไปทางซ้ายดอกูเนี่ยตามไปกระดกกลับมาในเขตโทษบอลตกมาหาเซสโก้ครับโมงติดเซฟยังซ้ำได้ครับโอ้โหแต่ก็ถือว่ามีดาบ3ครับซัดตรงตาข่ายแมนยูไล่มาเป็น2-1ช่วงที่ผ่านมาเป็นแมนยูครับได้บุกมากกว่าแล้วมีโอกาสจากเซสโก้เนาะพักบอลไว้แล้วก็ก่อนจ่ายให้กับคุณย่าพาบอลต่อไปด้วยการยิงนอกกรอบนะแต่โดนบล็อกครับช่วงเวลาที่เหลือทำอะไรไม่ได้เพิ่มแมนยูเนี่ยต้องไปลุ้นต่อในครึ่งหลัง ครึ่งแรกก็ 2-1 ละ กลับมาครึ่งหลังแมนยูเดินหน้าต่อเพื่อประตูตีเสมอแล้วก็ได้ลองจบจากเอมบรูโมแหละจ่ายมาที่คุณย่าหน้าเขตโทษครับแต่ได้ยิงแต่มันเบาอะฮะ โดนเคเลเฮอร์เนี่ยล้มตัวรับเอาไว้ได้โอกาสเป็นของเบรนท์ฟอร์ดบ้างครับโอ้โหก็ฟรีคิกกลางสนามเปิดเข้าไปในเขตโทษคอลลิสเนี่ยโหม่งตั้งมาตรงกลางข้ามหัวเตียโก้ด้านหลังฟาเดนเบิร์กครับสกิดโดนบอลนิดเดียวทำให้บดีเนี่ยยังรับไว้ได้ เกือบมีประตูเพิ่มให้กับเบรนท์ฟอร์ดเข้าไปแล้วครับใช้บอลโยนขึ้นทางซ้ายชาเดอร์วิ่งตามไปเก็บได้ในเขตโทษก่อนจ่ายเข้ากลางมาที่ออตาร่ายิงไปโดนเซฟไว้ แมนยูปรับเกมแล้วถอดอาเมกไวกับอูกาเต้ออกไปให้โยโรกับเมนูลงสนามมาแทนครับ แต่แล้วครับแมนยูมาได้จุดโทษเข้าให้ครับจากจังหวะที่คุณย่าเนี่ยโอ้โหปาดนะปาดทางขวาเข้าไปในตรงกลางครับมีเอมบรูโมเนี่ยวิ่งมาจะยิงอยู่แล้วครับถูกคอลลินส์ครับเหนี่ยวไว้ล้มลงไปผู้ตัดสินก็ให้ VR เช็คด้วยว่าจะเป็นใบแดงหรือเปล่า แต่คอลลินรอดไปนะครับโอ้โหไม่โดนใบแดงนะแต่เสียจุดโทษให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับแล้วบรูโน่ก็สังหารจริงๆแหละวิ่งมายิงเรียดไปมุมขวามือครับแต่เคเลเฮอร์เนี่ยพุ่งถูกทางครับทิ้งตัวเซฟไปได้อีกอย่างมันไม่ห่างมือด้วยเนาะ ท้ายเกมแล้วเวลาของแมนยูเหลือไม่มากครับมาได้ลูกทุ่มทางซ้ายก็ทุ่มไกลเข้ามาในเขตโทษดันโลทุ่มเข้ามา ถึงเดลิกครับพยายามยิงแต่ก็ยังลอยออกเสาสองไปลอยอองลองเลยมันโดนไม่เต็มด้วยนะครับทดเจ็บแมนยูครับพยายามกดดันได้ครับโอกาสจบจากดาโลทางขวาตั้งป้อมเปิดเข้าไปลุ้นในเขตโทษ เสาไกลก็มีซักเซ่มงได้แต่ก็ลอยออกไปอีกนะครับ ก่อนหมดเวลากลายเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับสวนกลับมายิงฝังเลยนะโอ้โหหลังจากทำชิ่งแดนตัวเองส่งชนะของ ยาโมดุกนะครับยาโมยุกแตะหลบแล้วฝากมาที่เยนเซ่นนะครับทางซ้ายตัดมาในเขตโทษก่อนที่เยนเซ่นจะส่องไกลไม่เหลือครับเบรนท์ฟอร์ดปิดท้าย 3-1 จบเกมแมนยูครับพ่ายแพ้ต่อเบรนท์ฟอร์ดที่ Gtech Stadium 3-1 ทำให้พวกเขาหาชัยชนะเกมเยือนในลีกไม่พบเป็น 8 เกมติดต่อกันแล้วเสมอ 2 แพ้ 6 ส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับขยับขึ้นไปอยู่อันดับ 11 หลังเก็บเพิ่มเป็น 11 แต้มนะครับผมโอ้โหจบข่าว หมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับไม่ชนะเกมเยือนในลีก เป็นเกมที่ 8 ติดต่อกันครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ พอแค่นี้ดีหรือเปล่านะสำหรับทางด้านของ อาโมริมนะครับไปต่อยากจริงครับ ระบบมันไม่ได้นะฮะนักเตะก็ไม่ฝืนแล้วนะฮะ โอ้โหขนาดนี้ก็ยัง มันวนลูปเดิมอะเอาจริงๆทุกอย่างมันวนลูปเดิมหมดเลยครับบอลแมนยูตอนนี้น่าเบื่อไปเลย นะครับลุ้นไม่ขึ้นจริงๆครับเกมรุกอะไรต่างๆแล้วพอพลาดพอโดนสวนเนี่ยเข้ามากัน2คนเขาก็จบกันได้นะครับ โอ้แต่แมนยูบางทีอ่ะจังหวะนะครับแล้วก็ระบบ 3-4-2-1 อะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ work ก็ยังฝืนนะรูเบนอโมริมนะครับ ควรจะปลดไม่งั้นก็ขอลาออกเองดีกว่านะอันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าไม่ได้เลยฮะทุกคนคิดเห็นยังไงกับฟอร์แมนยูวันนี้จัดไปครับ